วันนี้ผมก็มาอยู่กับช่างต้นนะครับ มากลึงล้อนะครับผมอันนี้เป็นล้อเวฟ เวฟร้อยยี่ห้านะครับผมเนี่ยนะทำดิสเบรกเวฟร้อยยี่ห้านะครับ พอเราประกอบ อ่าชุดดิสเข้าไปแล้วเนี่ยชุดจานเนี่ยเราก็ต้องเอามากลึงล้อให้มันกลมด้วยนะครับ ให้มันได้ศูนย์นะ นะครับผม อันนี้เนี่ยผมก็จะกลึงผิวลงไปผิวที่วางจานลงไปอีกสี่มิลนะครับ เพราะว่าวัดจากสวิงอาร์มและสวิงอาร์มเนี่ยจะไม่เท่ากันกับ ไอตัวเวฟร้อยสิบนะเวฟร้อยสิบมันจะ อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็กลึงแบบกลมๆนะนี่โดยฝีมือช่างต้น ยังยังโอ้เออเอาเส้นนั่นเลยเส้นเส้นสีน้ำเงินหายไปเลย เดี๋ยวนะในการ ต้องหลบหน่อย พลิกนี้ นี้ก็ได้ เนี่ยหน้าตาช่างต้นแบบนี้นะสุดหล่อช่างต้นนะครับ ฝีมือดีนะครับฝีมือผมว่า สุดยอดนะครับ กลมดิกนะครับเอามากลึงทีไรก็กลมตลอดนะ
ผมก็เล่าเลย
อาจอาจจะมีบางอย่างอาจจะมีบางครั้งอยู่อาจจะมันเครื่องอยู่ที่เครื่องมันไม่ค่อยร้อยเนี่ยล้อ บางทีล้อเบี้ยวมาก็ไม่ค่อยร้อยนะครับได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับผม อาจจะไม่ร้อยนะครับ เนี่ยบางอันก็ร้อยอันเนี้ยกลมดิกเลยน่าจะได้นะ เป็นไดฮอดไป เอาออกให้แน่นสีน้ำเงินนั่นแหละสีน้ำเงินตรงสันมันนั่นแหละ อ่ะ นี่นะครับคือการแปลงดุมดัมแปลงดุมดัมเบรกเป็นให้เป็นดิสเบรกนะครับคือเราก็ต้องเอามากลึงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันกลมนะครับ เห็นนะให้มันเป็นแบบนี้นะครับผม เพื่อให้จานมันตรงที่สุดนะครับ ช่างต้นเนี่ยอยู่เอกชัย หกสิบสี่ทับห้า นะครับใครอยากใช้บริการก็แวะมานะครับผม ในความ ในความกลมของล้อเนี่ยน่าจะได้ประมาณ อย่างน้อยต้องมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้แน่นอนนะครับผมนะ โอเคไป โอเคไปโอเคเดี๋ยวตัวหัน พอละมั้งเนาะ เนาะ เดี๋ยวนะ เอาเอาออกอีกสัก ให้มันเหลืออยู่นี่ประมาณให้มันเหลือสันอีกประมาณนี่เอาออกดิ
สามมิลนะสามมิล
เออให้มันเหลือจักสามสี่มิลเออสามมิลก็ได้ให้มันเหลือจักสามมิล ความสูง เนี่ยนะเวลาผมเอาล้อมากลึงผมก็จะมาช่วยเขาเล็งนี้แหละแต่ว่าผมก็ นั่นไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับไม่ไม่เป็นนะครับแต่ว่าผมก็มาช่วยเขาเล็ง
มา
<laughs> พอไปเอาจานทับมัน
หนึ่งตาดีกับสองตา
สูงพอพอดีไป เอาเสมอจานก็ได้หรือว่า
ดำเนินการนะ
เออเสมอจานก็ได้ รวมมันพอดีแหละครับพอดีเอาเสมอจานนั่นแหละดีสุด น้อยหนึ่งแต่เออ นี่นะครับเป็น เป็นการ ปรับความกลมนะครับผม ไม่ใช่ว่าแบบติด ทำมาแล้วเนี่ยเราไม่ไม่กลึงไม่ปรับหน้าผิวเลยเนี่ยมัน มันก็จะไม่ค่อยกลมนะเราก็ปรับให้มันกลมที่สุดนะครับผมนี่นะ จากร้าน พีพีวิวนะครับแล้วก็มา อยู่ที่โรงกลึงเอกชัย หกสิบสี่ทับห้า นะครับโดยฝีมือช่างต้นนะครับ โดยฝีมือช่างต้นนะครับในการกลึงล้อนะ จะเป็นล้อเนี่ยล้อแม็กล้อผ่าอะไรพวกเนี้ยนะ ล้อซ่อมเนี่ยได้หมดนะครับเนี่ย นะบินบินนี้ซ่อมได้หมดนะครับ เนี่ยนะครับ ล้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับเนี่ยนะ อันนี้เขาซ่อมนะครับซ่อมเดี๋ยวก็จะเอาไปกลึงอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ทำสีนะตอนนี้จะขี้เลหน่อย เดี๋ยวทำเสร็จออกมาเนี่ยสวยนะครับ น่าจะโอเคแล้วเนี่ย อ่า
ต้องเป่านะ บ่มีลม
บ่เป็นบ่ต้องเป่าดอกบ่มีลมกับบ่เป่าดอก สุดยอดงามเลิศ
ชัว
เออ
เออแม่น
นั่นละสำนั่นแหละงามแหละ มีหูบังคับพอดีนี่นะ นี่คือผมแปลงดุมล้อของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับตัวใหม่เลยนะ เนี่ย
ป้า
นี่รอเขาใส่ยางมาแต่ผมรออยู่นี่นะ อันนี้ถ้าหากใครแบบ สนใจ อาจะกลึงล้อนะครับ สนใจจะกลึงล้อกลึง ซ่อมล้อแม็ก หรือว่า จะทำสีล้อแม็กหรือว่าจะ กลึง พวกดุมดิสเบรกแปลงดิสเบรกหรือว่า ทำอะไรเกี่ยวกับความกลมเนี่ยแวะมาหาช่างต้นได้นะครับ หรือว่า ใกล้ อยู่ใกล้กับช่างพรก็ลอง ไปหาช่างพรได้นะครับแล้วก็โทรหาช่างพรได้นะครับ เพราะว่าโรงกลึงที่ผมมาก็จะมีอยู่สองที่นะครับโดย โดยอันดับอันดับต้นๆก็จะมาหกสี่ทับห้านะครับหกสี่ทับห้าเนี่ย อ่ามันใกล้บ้านสรุปว่าใครสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ คือไปหาช่างพร พี่ก็จะได้ข้อมูลอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับผมช่างพรก็สุดยอดฝีมือนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้บ้านผมนะครับ ผมก็เลือกมาที่นี่นะครับผมนะ <laughs> ผมก็ไปทุกที่ไปหาช่างพรผมก็ไปนะครับ มาที่นี่ผมก็มานะเห็นไหมโรงกลึงนะครับ เนี่ย นี่เลย นะ กลึงล้อผมก็เอามากลึงแต่ที่นี่แหละนี่แหละ นะ เออ ก็ซอยก็อยู่ตรงนี้แหละนะสุดซอยพอดี นี่นะ นั่นเอกชัยหกสิบสี่ทับห้าเนี่ยเราวิ่งออกเข้ามาจากปากซอยนะ เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันจะ เนี่ยนะมันก็จะ สุดซอยพอดีนะครับ สุดซอยมันเป็นซอยตันนะมันจะมียางอยู่ด้านเนี้ยนะฮะ ตรงอย่างเดียวนะครับหกสี่ทับห้านะครับ มาหาช่างต้นได้นะครับช่างต้นฝีมือดีนะครับผม โอเคนะครับผมผมถ่ายให้ดูสั้นๆนะครับสั้นประมาณนี้นะครับใน ในการที่เรามา กลึงงานนะครับกลึงงานแล้วก็มาทำความกลมนะครับ เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจให้มากที่สุดนะครับผมก็ต้อง ทำเต็มที่นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องราคาที่ใครอยากทราบเรื่องราคาทำแปลงดิสเบรก ทำงานเบรกเนี่ยดูที่หน้าเฟซ พีพี วิว ได้เลยนะครับผมนะราคาก็จะประมาณนั้นนะครับมันมี อาจจะแพงหน่อยนะครับแต่ว่ามัน มันมีหลายส่วนที่เราต้องจ่ายนะครับผมมาเราเอ้ยมาโรงกลึงเราก็ต้องจ่ายไปร้านเชื่อมเราก็ต้องจ่ายนะครับ แล้วก็ค่าแรงตัวเองนะครับผมมันก็ เป็นของแท้ด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยใช้เป็นของแท้ คลิปนี้ประมาณนี้นะไปแล้วนะบ๊ายบายครับผม